รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะกับการผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐขับเคลื่อนสู่รัฐบาลดิจิทัลนะคะทางกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดตัวบริการส่งออกสินค้ามาตรฐาน OCS Connect ค่ะด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ที่ประกอบการนะคะไม่ต้องเดินทางมาติดต่อ ซึ่งก็ประเมินว่าจะช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการถึงปีละกว่า สามสิบ ล้านบาททีเดียวค่ะ โดยนายพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็มีการ Kick Off Digital Trade OCS Connect ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศได้พัฒนาการให้บริการภาครัฐ ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เต็มรูปแบบ เพื่อยกระดับการให้บริการภาครัฐ แล้วก็อำนวยความสะดวกทางด้านการค้าในรูปแบบ Digital Trade บนระบบศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์ให้เกิดความคล่องตัวในการส่งออกสินค้ามาตรฐาน โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิไทย แล้วก็ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรส่งออกสำคัญ สร้างมูลค่าการค้าปีละกว่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ สำหรับระบบ OCS Connect นะคะจะครอบคลุมการให้บริการตั้งแต่การออกใบทะเบียน ใบอนุญาต การตรวจสอบมาตรฐานสินค้า การออกใบรับรองมาตรฐานสินค้าเพื่อประกอบพิธีการศุลกากรขาออก ผ่านระบบ National Single Window ที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว และเบ็ดเสร็จในแพลตฟอร์มเดียว โดยผู้ประกอบการไม่ต้องเสียเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาติดต่อ เพราะมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดเอกสารที่ซ้ำซ้อน ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น แล้วก็รองรับการชำระค่าธรรมเนียมในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ในรูปแบบของ e-payment ได้ทันที ระบบดังกล่าวจะสามารถช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย คิดเป็นมูลค่าปีละกว่า สามสิบ ล้านห้าแสนบาท ช่วยลดระยะเวลาในการขอรับบริการจาก ยี่สิบเก้า วันเหลือเพียงไม่เกิน สามสิบ นาที เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตรไทยในการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ถือว่าเป็นการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรม รองรับแล้วก็เปลี่ยนผ่านสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลแบบสมบูรณ์แบบ